ความสำคัญกับเรื่องของศูนย์พักพิง อันนี้ก็ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะ อันนี้ ระเบียบวาระที่2ไม่มีนะครับ ไประเบียบวาระ
จังหวัดสงขลาครับ โดยมีท่านผู้ว่าราชการนะครับได้แจกให้ทุกท่านแล้วนะครับ ครับก็เป็น องค์การบริหารส่วนตำบลท่าบอนหน่วยที่2ก็จะเป็นสนับสนุนจากไฟฟ้า อาคารอเนกประสงค์ซึ่งเป็นโรงครัวนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่คอนกรีต
คืบหน้าในการก่อสร้างไป ผลงานเพิ่งไปได้ 5% ไม่ทราบว่า มันติดปัญหาตรงไหนหรือว่ากำ
ต้องถึงกันต้องพาไปที่ เขาต้องฟัง โอ้ย